ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านนักลงทุนนะครับ พบกับรายการเก่งหลังเกมสรุปประเด็นเซ็ตประจำวันจันทร์ที่ สิบสาม มกราคมนะครับ โดยมีผมอาทิตย์จันทร์สว่างนักกลยุทธ์การลงทุนจากบล.กรุงศรีนะครับ ภาพของ SET Index วันนี้นะครับ กลับมาลดลงค่อนข้างแรงนะครับ วันนี้ SET Index ลดลงไป สิบสามจุดหกห้า จุดนะครับ หรือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ ปิดที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสี่ จุด มูลค่าการซื้อขายอยู่ในเกณฑ์เบาบางนะครับ สี่หมื่นสองพันแปดร้อย ล้านบาทนะครับ มีจำนวนหุ้นที่ปรับลงทั้งสิ้นนะครับ สามร้อยสี่สิบสอง บริษัท ส่วนหุ้นที่ปรับขึ้นเนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบหก บริษัท ดัชนีลดลงในทิศทางเดียวกันกับต่างประเทศ มีอยู่สองเรื่องนะฮะที่กดตลาดในวันนี้ เรื่องที่หนึ่งนะครับ วิตกนะครับในส่วนของเฟดอาจจะลดดอกเบี้ยช้ากว่าที่คาดนะฮะ หลังจากที่ตัว ยู เอส Nonfarm Payroll เนี่ยพุ่งแรงนะฮะกว่าที่ตลาดมีการประเมินกันเอาไว้ เรื่องที่สองก็คือการเทขายหุ้นในกลุ่มท่องเที่ยวนะครับ เนื่องจากมีกระแสกดดันเยอะพอสมควรนะครับ เกี่ยวกับความปลอดภัยนะครับ ในประเทศไทยนะครับ ก็มีความวิตกกังวลเกี่ยวกับการยกเลิกห้องพัก และก็เที่ยวบินนะฮะของกลุ่มนักท่องเที่ยวจากจีนนะครับ ก็เลยกดดันหุ้นในกลุ่มท่องเที่ยวนะครับ นี่คือสองเรื่องนะฮะที่ที่กดดัชนีในวันนี้นะครับ Sector ที่ปรับลงแล้วก็กดดัชนีเนี่ยก็คงหนีไม่พ้นนะฮะกลุ่มที่ได้ปัจจัยลบนะฮะจากตัว ยู เอส Bond Yield ที่เร่งตัวขึ้น นั่นก็คือกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับนักท่องเที่ยวจีนก็คือกลุ่มท่องเที่ยว กลุ่มสายการบินนะครับ กลุ่มโรงแรมนะครับ ซึ่งมันมีผลกระทบลามไปจนถึงกลุ่มค้าปลีกด้วยนะครับ เพราะว่านักท่องเที่ยวเองก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่ช่วยให้ยอดขายของกลุ่มค้าปลีกในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยปรับตัวขึ้นนะครับ ซึ่งวันนี้พอมันมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับหุ้นในกลุ่มท่องเที่ยวเนี่ยก็ทำให้หุ้นในกลุ่มค้าปลีกเนี่ยโดนเทขายนะครับ กลุ่ม Finance นะครับก็ปรับลงนะครับ ส่วน sector ที่ปรับขึ้นแล้วช่วยประคองดัชนีเนี่ยมีอยู่สองกลุ่มนะฮะที่ดูเด่นที่สุดในวันนี้เนี่ยก็คือกลุ่มน้ำมันโรงกลั่นแล้วก็กลุ่มธนาคารนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเป็นรายหุ้นกันนะครับ ว่าหุ้นในแต่ละกลุ่มในแต่ละ sector ที่ปรับลงเนี่ยนะครับ ปรับลงมากน้อยขนาดไหน แล้วก็กลุ่มที่ปรับขึ้นเนี่ยนะครับ ปรับขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เริ่มกันที่ AOT นะครับ AOT เนี่ยลบไป สามเปอร์เซ็นต์ บางกอก แอร์เวย์ลบแรงหน่อย ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ เอ เอ วี ลบไป สามจุดสาม แล้วก็ปิดท้ายที่ CENTEL ลบไป สองจุดสี่ นะครับ อ่า อย่างที่เรียนไปข้างต้นนะครับว่า กลุ่มโรงแรมเนี่ยโดนเทขายกลุ่มสายการบินเนี่ยโดนเทขายนะครับ มีความวิตกกังวลว่ากลุ่มนักท่องเที่ยวจีนนะจะยกเลิกเที่ยวบินแล้วก็ห้องพักนะครับจากข่าวดาราในประเทศจีนนะมาหายตัวที่ บ้านเรา นะครับรวมไปถึงในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีข่าวศิลปินชาวฮ่องกง ซึ่งเดิมทีเนี่ยมีกำหนดนะที่จะมาทัวร์คอนเสิร์ตในบ้านเรานะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ซึ่งบัตรเนี่ยขายหมดเกลี้ยงเลยนะ นะครับแต่เขาตัดสินใจยกเลิก นะครับโดยให้เหตุผลในเรื่องของความปลอดภัย นะครับอันเนี้ยถือว่าเป็นจิตวิทยาลบนะฮะต่อหุ้นในกลุ่มท่องเที่ยวของบ้านเราโดยตรง นะครับ มาดูกลุ่มที่สองนะฮะที่ปรับลงนะครับก็คือกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์และกลุ่ม Finance นะครับตัวที่ลงหนักสุดๆในวันนี้ก็คือตัว Delta Delta เนี่ยลบไปแปดบาทนะครับหรือ ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับภาพจำตอนนี้นะครับทุกๆ หนึ่งหมื่น อ่าทุกๆหนึ่งบาทนะของ Delta ที่มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ย มันจะมีผลกระทบต่อ SET Index เนี่ยหนึ่งจุด วันนี้ Delta ลบไปแปดบาท มีส่วนในการกดดัชนีเนี่ยนะครับแปดจุดนะถ้าเราตัด Delta ออก นะครับถ้าเราตัด Delta ออกเนี่ยนะฮะ จะ SET Index เนี่ยจะลบเพียงแค่หกจุดเท่านั้นเองนั่นหมายความว่าวันนี้ตัวถ่วงตลาดจริงๆเนี่ยคือ Delta นะครับ ข้ามไปที่ Finance ก็คือ MTC วันนี้ก็ลบ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ติดล้อลบ สามจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถามว่าสองกลุ่มนี้ นะครับมีปัจจัยลบร่วมกันก็คือในเรื่องของตัว ยู เอส Bond Yield ที่เร่งขึ้นนะครับล่าสุดเนี่ยตัว ยู เอส Bond Yield ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะฮะอายุสิบปีนะ ขึ้นไปอยู่ที่ระดับ สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับสูงที่สุดในรอบหนึ่งปี นะสูงที่สุดในรอบหนึ่งปีนั้นเป็นจิตวิทยาลบแน่นอนนะครับต่อกลุ่ม อิเล็ก กลุ่ม Finance แล้วก็กลุ่มโรงไฟฟ้า นะครับเพราะฉะนั้นไม่แปลกใจนะวันนี้ที่จะเห็นแรงเทขายในส่วนของ Delta MTC แล้วก็ติดล้อออกมานะครับ ทีนี้ข้ามไปดูฝั่งที่ราคาหุ้นมีการปรับขึ้นแล้วก็ช่วยประคองดัชนีหน่อย นะครับพูดง่ายๆก็คือถ้าวันนี้ไม่ได้สองกลุ่มนี้ช่วยเนี่ยนะครับ SET Index เนี่ยอาจจะทำ New Low ลงไปเยอะกว่านี้ ก็เป็นไปได้นะครับไปดูนะครับตัวที่ปรับขึ้นประคองดัชนีในวันนี้นะครับเริ่มจากกลุ่มน้ำมันนะฮะก็คือปตท.สผ.บวก สองเปอร์เซ็นต์ ไทยออยล์บวก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ SPRC บวก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จิตวิทยาบวกวันนี้ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนครับเป็นเรื่องของราคาน้ำมันดิบในตลาดโลก ที่เมื่อวันศุกร์เนี่ยขึ้นแรง สองจุดหกห้า เหรียญ บวกไป สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับไปปิดที่ เจ็ สิบหกจุดห้าเจ็ด ดอลลาร์ต่อบาร์เรลทำสถิติสูงสุดในรอบ สาม เดือน นะครับ มีข่าวอะไรนะครับ ข่าวที่ support ราคาน้ำมันดิบคือสหรัฐอเมริกาเนี่ยคว่ำบาตรรัสเซียรอบใหม่ นะครับ โดยรอบนี้เนี่ยพุ่งเป้าไปที่ บริษัทขนส่งทางเรือ หรือว่ากลุ่มคนกลาง นะครับ ที่คอยทำหน้าที่ขายน้ำมันดิบให้รัสเซียเนี่ย ถูกคว่ำบาตรทั้งหมดนะฮะ เหตุผลที่สหรัฐอเมริกาทำเนี่ยเพื่อจำกัดการส่งออกน้ำมันดิบ จากรัสเซียไปจีนและอินเดีย นะครับ เพราะก่อนหน้านี้มาตรการคว่ำบาตรที่ออกมาไม่ว่าจะเป็นจากฝั่งสหรัฐอเมริกาหรือจากฝั่งยุโรปเนี่ย มันไม่ได้ผล เพราะรัสเซียแอบไปขายน้ำมันให้กับจีนและอินเดีย เพราะฉะนั้นรอบนี้นะเลยต้องพุ่งเป้าไปที่ สอง ประเทศนี้นะครับ ประเด็นนี้แหละครับคือคีย์สำคัญที่ทำให้ราคาน้ำมันดิบเนี่ยพุ่งแรงนะครับ อีกกลุ่มนึงนะครับ ช่วงนี้ก็ยังคง outperform ตลาดต่อเนื่องนะครับ นั่นก็คือกลุ่มธนาคาร ยังโดดเด่นต่อนะครับ วันนี้เนี่ยปรับขึ้นเฉลี่ย อย่างน้อย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แทบจะทุกตัวทุกแบงค์ นะครับ BBL บวกเป็น หนึ่งจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ KTB บวก หนึ่งจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ และ KBank บวก หนึ่งจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับ เมื่อดอกเบี้ยมันมีแนวโน้มว่าจะลดลงช้ากว่าที่เราเคยประเมินกันเอาไว้ คนที่ได้ประโยชน์ ก็คือกลุ่มธนาคารนี่แหละครับ ยิ่งดอกเบี้ยลงช้าเท่าไหร่ กลุ่มธนาคารก็จะยิ่งได้ประโยชน์นานมากขึ้นเท่านั้น ส่วนความวิตกกังวลในเรื่องของ เอ็น พี แอล ตลาดคลายกังวลไปในระดับหนึ่งเลยนะ เพราะว่าทางแบงก์ชาติมีการออกมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้ออกมาเป็นระยะระยะนะครับ โดยเฉพาะล่าสุดก็คือมาตรการ คุณสู้เราช่วยนะครับ มาตรการตรงนี้นะครับ มันน่าจะทำให้ตัว เอ็น พี แอล เนี่ยนะครับ ปรับขึ้นขึ้นช้านะครับ ก็เป็นบวกกับกลุ่มธนาคารอีกเหมือนกันนะครับ งบนะฮะ กลุ่มธนาคารจะทยอยประกาศตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะฮะ ก็คือตัว Tisco นะครับ ในวันพรุ่งนี้ แล้วก็วันที่ สิบเจ็ด เนี่ย เค เค พี ส่วนแบงก์ใหญ่นะ สี่แบงก์เนี่ยจะประกาศงบ สัปดาห์หน้านะครับ ในวันที่ ยี่สิบ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็เลยทำให้นักทุนเนี่ยเข้ามาดักเก็งกำไรในเรื่องของผลประกอบการ รวมไปถึงนะครับ เงินปันผลที่ทางแบงก์แต่ละแบงก์จะมีการประกาศจ่ายออกมาด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้คือเก่งหลังเกมนะครับ สรุปประเด็นเซตนะครับ ประจำวันอังคารที่วันจันทร์นะฮะที่ สิบสาม มกราคมนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้การติดตามนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ